คำแนะนำการปฏิบัติตัวสำหรับการฉีดยาเข้าน้ำวุ้นลูกตา ในยุคปัจจุบัน วิวัฒนาการทางการแพทย์เจริญก้าวหน้าไปมาก มีการพัฒนาองค์ความรู้ทางการแพทย์มากมายหลายสาขา สาขาจักษุเป็นสาขาหนึ่งที่มีงานวิจัยด้านการรักษาโรคจอประสาทตา โดยวิธีการฉีดยาเข้าวุ้นตา เป็นที่น่าเชื่อถือจำนวนมากที่ยืนยันว่า การฉีดยาเข้าวุ้นตา เป็นมาตรฐานของการรักษาโรคทางจอประสาทตาที่พบบ่อย ได้แก่ โรคจอประสาทตาเสื่อมตามอายุ โรคจุดรับภาพบวมจากสาเหตุเบาหวาน โรคเส้นเลือดงอกใหม่ในจอประสาทตา นอกจากนี้ การมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถตรวจวินิจฉัยโรคดังกล่าว ตั้งแต่ระยะเริ่มเกิดพยาธิสภาพ ก่อนที่จะมีอาการจอประสาทตาอย่างรุนแรง ทำให้มีแนวโน้มการรักษาด้วยการฉีดยาเข้าวุ้นตามีจำนวนเพิ่มขึ้น ส่งผลดีต่อผู้ป่วย ทำให้มีสุขภาพทางตาที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จอประสาทตาหรือเรตินา คือเนื้อเยื่อประสาทบางๆ ที่บุผนังด้านในลูกตา หน้าที่คือรับแสง แล้วส่งสัญญาณต่อไปยังสมอง เพื่อแปลผลเป็นภาพให้เรามองเห็น ส่วนน้ำวุ้นตามีลักษณะเป็นเจลใส ที่ประกอบด้วยน้ำ 99% อีกส่วน 1% เป็นคอลลาเจน โดยวุ้นตาจะติดแน่นกับจอตา ทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้แสงผ่าน ให้สารน้ำแก่จอประสาทตาและเซลล์ผนังลูกตาชั้นใน ที่สำคัญยังช่วยพยุงลูกตาให้คงรูปเป็นทรงกลม ตัวการสำคัญที่ทำให้น้ำวุ้นตาเสื่อมคือ อายุที่มากขึ้น ส่วนมากจะพบในผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไป อาการและอาการแสดงของกลุ่มโรคทางจอประสาทตาที่พบบ่อย ได้แก่ 1. การสูญเสียการมองเห็นฉับพลัน 2. การเห็นเงาดำตรงกลางภาพ 3. การเห็นภาพบิดเบี้ยว 4. การมองเห็นไม่ชัดหรือเลือนลาง 5. การเห็นเงาดำลอยไปมา ทั้งนี้อาจไม่พบอาการใดๆเกี่ยวกับโรคทางจอประสาทตา แต่มักตรวจพบจากจักษุแพทย์โดยบังเอิญก็ได้ ยาที่ใช้ฉีดเข้าวุ้นตาจัดอยู่ในกลุ่มของยาที่ชื่อว่า Anti-Vascular Endothelial Growth Factor ใช้รักษาโรคหลอดเลือดของจอตาหลายโรค เช่น โรคจุดภาพชัดเสื่อมตามอายุชนิดหลอดเลือดงอกใหม่ โรคศูนย์กลางจุดภาพชัดบวมเหตุจากเบาหวาน โรคจุดภาพชัดบวมจากหลอดเลือดดำจอตาอุดตัน และโรคหลอดเลือดงอกใหม่จากสายตาสั้น การฉีดยาเข้าวุ้นตา คือการฉีดยาเข้าตรงที่บริเวณเยื่อตาขาวห่างจากตาดำ 3.5-4 มิลลิเมตร โดยฉีดในแนวตั้งฉากกับเยื่อตาขาว เพื่อให้ยาเข้าสู่น้ำวุ้นตาส่วนหลัง แต่ควรตระหนักว่าการรักษาวิธีนี้เป็นเพียงระยะสั้น ยาจะมีฤทธิ์เพียง 1-2 เดือนเท่านั้น การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการฉีดยาเข้าวุ้นตา มีดังนี้ 1. ผู้ป่วยควรรับประทานอาหารและน้ำก่อนมาห้องผ่าตัด 2. ผู้ป่วยไม่ควรแต่งหน้าหรือทาแป้ง โดยเฉพาะเปลือกตา เพื่อลดการปนเปื้อนจากสารเคมีเข้าสู่ลูกตา 3. ใส่หมวกคลุมผมและหน้ากากอนามัยในระหว่างการฉีดยาทั้งแพทย์และผู้ป่วย เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆ 4. ผู้ป่วยจะได้รับการประเมินสภาพลูกตาและรอบลูกตาว่าปกติหรือไม่ก่อนการฉีด หากพบว่ามีความผิดปกติเช่น ตาแดง เปลือกตาอักเสบ ควรงดการฉีดยาไปก่อน 5. ผู้ป่วยจะได้รับการหยอดยาชา 3 ครั้งก่อนการฉีดยา เพื่อลดการระคายเคืองตาและอาการเจ็บตาขณะฉีดยาเข้าวุ้นตา 6. ผู้ป่วยจะได้รับการหยอดยาฆ่าเชื้อโพวิดีนไอโอดีนลงในลูกตาข้างที่จะฉีดยา รอระยะเวลาอย่างน้อย 30 วินาทีก่อนฉีดยา การปฏิบัติตัวขณะฉีดยาเข้าวุ้นตา 1. แพทย์ทำความสะอาดบริเวณเปลือกตารอบลูกตา ศีรษะผู้ป่วยต้องอยู่นิ่งกับที่ และห้ามนำมือขึ้นมาบริเวณใบหน้า 2. มีการคลุมผ้าเจาะกลางลงบนตาข้างที่จะฉีดยา ผู้ป่วยอาจหายใจไม่สะดวกให้อ้าปากช่วยหายใจ นานประมาณ 2-3 นาที 3. ใส่เครื่องดึงรั้งหนังตาเพื่อไม่ให้มาบังขณะฉีดยา 4. แพทย์จะฉีดยาเข้าตรงบริเวณตาขาวห่างจากขอบตาดำ 3.5-4 มิลลิเมตร และห้ามกลอกตาไปมาขณะแพทย์ฉีดยา 5. หลังจากตรวจดูว่าไม่มีการรั่วของแผลที่ฉีดยาแล้ว แพทย์จึงจะนำที่ดึงรั้งหนังตาออก หลังฉีดยาจะหยอดยาฆ่าเชื้อที่เตรียมไว้ประมาณ 2-3 หยด ปิดด้วยผ้าก๊อซสะอาดชั่วคราว ให้ผู้ป่วยเปิดตาเองที่บ้าน การปฏิบัติตัวหลังฉีดยาเข้าวุ้นตา 1. หลีกเลี่ยงการขยี้ตา 2. ห้ามน้ำเข้าตาในช่วง 3-5 วันแรก 3. ระวังสิ่งแปลกปลอมเข้าตา เช่น ฝุ่นละออง แสงแดด สิ่งสกปรก 4. หยอดยาปฏิชีวนะ 3 วันแรกตามแพทย์สั่ง 5. น้ำตาเทียมหรือยาหยอดอื่นๆ ใช้ตามแพทย์สั่งเหมือนเดิม 6. ดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือ และทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ 7. อาการที่อาจเกิดขึ้นได้หลังฉีดยา ได้แก่ เห็นภาพเหมือนมีจุดดำลอยไปมา 2-3 วันแรก และค่อยๆหายไป จุดเลือดออกเล็กๆบริเวณที่ฉีดยา อาจเคืองตาเล็กน้อย และค่อยๆหายไป อาการเคืองตาจะดีขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น 8. อาการผิดปกติที่มาพบแพทย์ทันที เช่น ปวดตาหรือเคืองตามาก การมองเห็นลดลงมาก ตาสู้แสงไม่ได้ ตาแดง มีขี้ตามาก 9. มาตรวจตามแพทย์นัดเพื่อติดตามผลการรักษา แต่หากพบว่ามีอาการผิดปกติต้องรีบมาพบแพทย์ทันที 10. การให้ยาปฏิชีวนะหยอดตาหลังฉีดยาเข้าวุ้นตา ไม่มีความจำเป็น อาจพิจารณาให้เฉพาะในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง เช่น ไม่สามารถปฏิบัติตัวตามคำแนะนำหลังฉีดยาได้ ผู้ป่วยตาบอด เป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนจากการฉีดยาเข้าวุ้นตาที่รุนแรงอาจเกิดขึ้นได้ แต่พบน้อยมาก ได้แก่ 1. เกิดการติดเชื้อภายในลูกตา 2. เลือดออกในตา 3. จอประสาทตาลอก ผู้ป่วยจะมีอาการผิดปกติภายหลังฉีดยา เช่น ปวดตาหรือเคืองตามาก การมองเห็นลดลง ตาสู้แสงไม่ได้ ตาแดง มีขี้ตามาก ควรรีบมาพบแพทย์ทันที จากที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นว่าการฉีดยาเข้าวุ้นลูกตาเป็นการรักษาโรคทางจอประสาทตาที่มีประโยชน์และมีการใช้มากขึ้น แต่ควรตระหนักว่าการรักษาวิธีนี้เป็นการรักษาระยะสั้น เนื่องจากยามีฤทธิ์ชั่วคราวเพียง 1-2 เดือน จึงจำเป็นต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้โรคทางตาลดความรุนแรงลงได้ ดังนั้นผู้ป่วยควรมาตรวจตามที่แพทย์นัดทุกครั้ง เพื่อให้การรักษาสัมฤทธิ์ผล ผู้ป่วยมีการมองเห็นดีขึ้นในที่สุด